ข่าวดีมาแล้วค่ะพี่น้องเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทางด้านเถ้าแก่น้อยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าแบรนด์ดังเนี่ยนะคะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ออกมาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องผู้ใดที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็เตรียมได้เลยนะคะถึงซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยวันเถาะนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านเถ้าแก่น้อยนะคะซึ่งก็เป็นสินค้าแบรนด์ดังที่ได้มีการดึงตัวอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะคะพี่น้องว่ากันว่าอุ๋งอิ๋งนี่โปรโมทเนี่ยมีการโปรโมทสินค้าแบรนด์นี้บ่อยมากๆแล้วน้องกะกินเถ้าแก่น้อยกินสาหร่ายบ่อยมากๆนะคะสมแล้วละที่ทางด้านเถ้าแก่น้อยได้มีการดึงเอาอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีนะคะแล้วข่าวดีอีหยังวาตินะคะสำหรับทางด้านเถ้าเถ้าแก่น้อยนะคะได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าข่าวดีนะคะชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเตรียมตัวให้พร้อมนะคะมาม่วนมาซิ่งกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพิเศษฟรีนะคะบัตรชมมินิคอนเสิร์ตเมื่อ ซื้อซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อยครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่ร้านร้อยเอ็ดไฮเปอร์ไฮเปอร์มาร์ทนะคะพบกันที่ร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทหนึ่งสองเก้าหมู่สิบเอ็ดตำบลเนื้อเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์วันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะมามาช่วยกันติดแฮชแท็กเถ้าแก่น้อย X อุ๋งอิ๋งกันเยอะๆนะครับนะคะคอนเสิร์ตต่อไปเถ้าแก่น้อยจะพาไปม่วนจังหวัดไหนรอติดตามกันได้เลยพันนะพี่น้องเป็นจังใดนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับรอบต่อไปนี่ก็สิเป็นของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดบอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่ แบบได้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดหลายคนนี่แบบต้องตื่นโตอย่างแน่นอนแบบพี่น้องนะเพราะบางคนแบบอยากจะเห็นอุ๋งอิ๋งนะคะอยากสิแบบ เดินทางไปส่งกำลังใจให้น้องในวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องนะคะในวันที่สิบห้าก็เหลือเวลาอีกตั้งสิบมื้อพุ่นแน่นะคะคือว่าทางนั้นเถ้าแก่น้อยได้มีการออกมาโพสต์นะคะเพื่อที่สิแบบให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เตรียมโตได้เคลียร์งานให้ว่างภายในวันที่สิบห้าจังซี่ไหมคะพี่น้องนะคะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทพันนะพี่น้องอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งแอดมินนี่ก็เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเด้นะคะในวันที่สิบห้าก็ต้องรอเบิ่งอีกที่นึงนะคะว่าสิ ติดงานอีหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องรอเบิ่งสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังว่ากันให้ฮอดมื้อสะก่อนนะคะกันฮอดมื้อแล้วมื้อนี้สมมุติบอกว่าเออสิไปเด้อนะคะมื้อสิมื้องานอีหลีนี่ ในวันที่สิบห้าอีหลีนี่อาจจะแบบมีธุระก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็สิรอเบิ่งก่อนนะคะแล้วพี่น้อง เถ้าแก่น้อยบอกแล้วนะคะว่าพิเศษฟรีนะคะบัตรชมมินิคอนเสิร์ตนะคะเมื่อซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อยครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนะพี่น้อง ที่ร้านร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทนะคะคนที่ อยากสิได้บัตรเข้าเบิ้งมินิคอนเสิร์ต แบบฟรีๆนะคะกับนี่ละให้ซื้อสินค้านะคะของเถ้าแก่น้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกับได้บัตรไปเบิ้งฟรีๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยนะคะว่างานนี้นี่คุ้มอย่างแน่นอนนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้เปรียบเสมือนเป็นดาราเลยค่ะพี่น้องบ่ว่าสิสัญจรไป จังหวัดนั่นจังหวัดนี้จังซี่แหมนะคะคือแบบเหมือนเป็นดาราดังๆนะคะแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่แบบ กับอารมณ์แบบว่านะว่าอยากจะเห็นดาราดังๆไหมคะพี่น้องนะคะนี่ล่ะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะกะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเคลียร์งานให้พร้อมในวันที่สิบห้านี้กะ ให้ไปส่งกำลังใจไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนสุดฮอตสุดปังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่าเป็น น้องก็เป็นพรีเซนเตอร์ของอ่าสินค้าแบรนด์นี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วน้องก็ได้มีการ ใส่สินค้านี้จริงๆคือว่าได้มีการกินเห็นบ่ค่ะพี่น้องก่อนหน้านี้ได้มีคลิปคลิปหนึ่งจากช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะ ได้มีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมานะคะอุ๋งอิ๋งกำลังนั่งกิน มาม่ากับสาหร่ายนะคะเอาสาหร่ายห่อกับมาม่าแล้วกินกินเป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้องนี่ล่ะสมกับเป็นพรีเซนเตอร์ของสาหร่ายจริงๆเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นนะคะพี่น้องเป็นจังไดมาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับกันนะคะว่าหลายๆคนนี่สิ ไปเบิ่งบอผู้นี้บอกว่ารอรอจ้านะคะนี่รอติดตามจ้านะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งรอรอค่ะนะคะคือว่าหลายคนนี่แบบรอพร้อมเสมอนะคะไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะแบบไปที่ไหนก็ตามไหมคะพี่น้องนะคะกะต้องยอมรับอีหลีนะคะสำหรับพลังรักที่พ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี้แบบมีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีในวันนี้วันเถาะนะคะแล้วก็มาเบิง ในฝั่งของอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะว่าได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเอียงบอนะคะซึ่งการอุ๋งอิ๋งเสียวมาเคลื่อนไหวกับสิเป็นการออกมาโพสต์ส่งงานจะเป็นส่วนมากนะนะคะพี่น้องนี่น้องก็ได้มีการออกมาแชร์แล้วพี่น้องนะคะมีการออกมาแชร์แล้วสำหรับเถ้าแก่น้อยหลังจากที่ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้น้องก็ได้มีการแชร์โพสต์บนนี้ของเถ้าแก่น้อยออกมานะคะว่ามาหาหล่าหลายๆเด้อจ้าพันนะพี่น้องอุ๋งอิ๋งพูดขนาดนี้พ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับจะว่ายังไง มาเบิ่งความคิดเห็นพี่น้องหลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้มีการแชร์นะคะนี่ ผู้นี้บอกว่าจ้าจ้าจ้านะคะผู้นี้บอกว่าจ้าลูกสาวนะคะปังปังจ้าพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าอยากไปเด้นะคะมือล่าคือหมดแล้วเนาะพันนะพี่น้องนะคะเอาเสือว่าหลายคนนี่ก็อยากสิไปเบิดนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะอยากสิแบบไปส่งกำลังใจไปหาอุ๋งอิ๋งตลอดนั่นล่ะบ่ว่าน้องสิแบบไปเฮ็ดกิจกรรมอีหยังอยู่ไสอยู่ไสจังซี่เนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็อยากสิไปส่งกำลังใจ แต่ว่าก็บางคนก็ก็แบบติดงานติดธุระจังซี่ก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องก็ เตรียมรอได้เลยนะคะสำหรับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ อุ๋งอิ๋งบอกคักขนาดนี้ว่ามาหาหลาหลายๆเด้อจ้าเชื่อว่าพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็สิไปหาอุ๋งอิ๋งหลายคือกันมารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องสำหรับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดสิเป็นจังไดโอ้ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะคือสิพากันตื่นเต้นบักคักดาราสิไปจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็คือจังหวะอีหลีนั่นล่ะนะคะอุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานนะคะเป็น อ่า บ้านฮักนะคะเป็นรายชื่อของพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนเดิมคือเก่านะคะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือในตอนนี้อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการเปลี่ยนลุคแล้วด้วยค่ะพี่น้องตอนแรกเพิ่นบ่มีหน้าม้าแต่บัดที่นี้เพิ่นได้มีการตัดหน้าม้าแล้ว เป็นสาวญี่ปุ่นเป็นสาวเกาหลีไปพุ่นเด้นะคะก็น่ารักสมวัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ค่ะพี่น้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานคือเก่าเหมือนเดิมร่ายยาวเหมือนเดิมมันเถาะนะคะถือว่าเป็น ศิลปินที่ จังไหนล่ะคะพี่น้อง ไม่เคยมีใครมาทำแบบนี้เด้ออกมาโพสต์ส่งงานและก็แถมยังมีรายชื่อของพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้มีการโอนมาลัยไปให้นะคะนี่แหละ กับคำที่ว่าอุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณคือว่าน้องได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณ ทุกคนทุกมือ กะสุดฮอตสุดปังอีหลีแล้วมาไล่แต่ละมือนี่พวงยีพวงโตทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นนะคะพี่น้องไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ประมาณสวัสดีค่ะ